สำหรับเย็นวันนี้นะครับ ก็คงจะได้แค่งานเดียวนะครับ วันนี้ก็เริ่มค่ำแล้ว แต่ว่ายังมีแสงพระอาทิตย์อยู่ วันนี้ก็จะมาจัดการกับทุเรียนต้นนี้นะครับ ลองทายกันนะครับว่าทุเรียนต้นนี้นะครับ อายุเท่าไหร่ฮะ แต่ก่อนจะแตกดีมาก แล้วก็ไปเจอปัญหานะครับ เนี่ย ต้นเขานะครับ ไม่รู้ว่าเป็นอะไร เป็นเชื้อราหรือเป็นอะไรสักอย่างเนี่ย แล้วก็เป็นทุเรียนมือใหม่นะครับ เราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นโรคอะไร แต่รู้แล้วว่ามันเป็นเชื้อรา แต่ไม่รู้ว่ามันเป็นตัวไหนนะครับ ที่เขาพูดกันไม่รู้ว่ามันใช่หรือ ฟิวซาเรียมหรืออะไรประมาณนี้ เนี่ย แต่ว่าเขาก็รอดมาได้ครับ ให้ทายนะครับว่าอายุเท่าไหร่ ต้นแค่นี้เอง นี่ก็แค่ปลายคางผมนะ ต้นนี้นะครับ อายุ 4 ปีนะครับ 4 ปี นี่ครับ 63 นะครับ 9 กันยานะครับ ก็เดือนกันยา กันยาก็พฤษภา มิถุนากรกฎาสิงหา กันยา 5 เดือน 4 ปี 5 เดือนครับ นี่ได้แค่นี้ วันนี้มาทำอะไร วันนี้ก็จะมา แก้ไขใหม่นะครับ เพราะว่าทีแรกต้นนี้นะครับ มันเหลืองไปหมดเลย ไปมาแล้วครับ ใบเขาจะเขียวนะครับ เรามาบำรุงนะครับ ก็จะให้พวกแมกนีเซียม แล้วก็ธาตุอาหารรองนะครับ เสริมไปด้วยครับ เขาก็เริ่มเขียวขึ้นนะ เริ่มเขียวขึ้นแล้วก็กิ่งนี้นะครับ เดี๋ยวจะต้องโน้มมางี้ ทีแรกว่าจะเอากิ่งนี้ไว้แล้วก็ตัดกิ่งนี้ออก แต่ว่ากิ่งนี้มันก็แตกงามดีนะครับ แล้วก็มันมีหลายกิ่ง เราจำเป็นต้องแยกออก ต้องตัดออกด้วยเนี่ย วันนี้ก็จะมาแต่งกิ่งกัน วันนี้ก็จะแต่งกิ่งไปด้วยนะ เนี่ยของเดิมนะครับ เรามาทาบกิ่งตัวนี้ เรากะว่าจะเอาเจ้ากิ่งนี้นะครับ ไปขยายพันธุ์แล้วก็จะตัดต้นนี้ทิ้งเลย จะเอาต้นหลักของพื้นบ้านต้นนี้แทนนะ แต่ว่าดูแล้วไม่ work ครับ เนี่ยแต่ว่าเขาติดกันแล้วนะ ติดกันแล้ว เราต้องมาเอาต้นพื้นบ้านต้นนี้นะครับ มาทาบกิ่งหลักนี้ เอาใหม่อีกรอบนะครับ เนี่ย ติดกันแล้ว แต่ก็จำเป็นต้องเอาออก นี่ก็ต้องตัดออกเลย โอเคครับ เดี๋ยวก็มาเสริมรากกันนะครับ เสริมรากกันอีกที เพราะว่าต้นมันค่อนข้างที่จะเล็กนะครับ 4 ปีกว่าได้แค่นี้ ถ้าเป็นคนอื่นเขาตัดทิ้งไปแล้ว แต่ว่าเราจะลองดูอีกทีนะครับ เพราะว่ายอดเขาเริ่มแตก ยอดเขาเริ่มแตก เนี่ยยอดเขาเริ่มแตกดีนะ เราก็จำเป็นต้องมาเสริมรากให้เขานะครับ โอเคครับ ชะงักการเติบโตมานานพอสมควรครับ มันเคยนะครับ เคยแตกต้นสูงใหญ่กว่านี้นะครับ มันมีปัญหาเรื่องของเชื้อราเนี่ย ตรงนี้ที่โคน มันก็เลยชะงักไป ต้องแต่งกิ่งไปพร้อมกันเลยนะ ออกเลย ก็เป็นอันเสร็จนะครับสำหรับการทาบกิ่งแบบเร่งด่วนนะ เรียบร้อย ไหนไม่งามก็ออกไปเลย ต้องมาโน้มกิ่งเขาอีกทีนะ นี่กิ่งนี้ต้องโน้มไปทางนี้ ยังไม่ได้แต่งกิ่งนะครับ อีกหลายต้นเลย ทางนู้นก็อีก 3-4 ต้น ก็โอเคครับสำหรับเย็นนี้ครับก็ได้เพียงแค่นี้สำหรับการ เสริมรากนะครับ โดยใช้ต้นตอป่าของเดิมนะครับ ซึ่งของเราทำ ผิดพลาดไว้นะครับ นี่มาทำ กิ่งข้างนะครับกะว่าจะเอากิ่งนี้เป็นกิ่งหลักแล้วก็จะตัดต้นนี้ออกไป แต่พอดีเขางามเราก็ต้องเปลี่ยนแผนนะครับ เอามา เสริมรากที่ต้นหลักแทนนะครับโอเคครับ มืดแล้วตอนนี้ยุงกำลัง รวมตัวกันแล้วครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ